ขาวใสลดริ้วรอย ครีมบำรุงผิวถูกและดีที่กำลังฮิตเลยค่ะ กิ๊ก
อะไร
ทำไมแกไม่แยกซอสกับโบโลน่า
กินกินไปเหอะ เยอะจริงๆ
นี่แกล้างแก้วบนกับจานข้าวใช่ไหม
คุณพี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ จมูกไวจัง
นี่ฉันสั่งทั้ง day และ night cream night cream หมดอีกละ ขายดีจัง
จะแยกใช้ทำไมให้มันยุ่งยาก ทาตัวเดียวไปเลยจบๆ แต่ละตัวไม่ใช่ถูกๆ
ก็ day กับ night cream เขาออกแบบมาให้ใช้ไม่เหมือนกันอย่าบอกนะว่าทั้งวันแกใช้แค่ตัวเดียว
หรอ
อย่าหาทำ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาวGURUCHECKที่น่ารักทุกคนนะคะ คือปัจจุบันนี้คนเราก็หันมาดูแลตัวเองเรื่องความสวยความงามมากขึ้นนะคุณแม้กระทั่งผู้ชายเองเนี่ยก็ยังดูแลตัวเองเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทาครีมก่อนออกไปทำงาน ทาครีมก่อนนอน คือมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วว่าขาดไม่ได้นะคะ แต่ว่าคุณเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเราจะต้องแยกทา day cream แล้วก็ night cream ด้วย ทั้งๆที่เขาก็เป็นครีมเหมือนกันนะคะ เราสามารถใช้แทนกันได้ไหมวันนี้กูรูยาหม่องมีคำตอบให้ค่ะ ตัวแรกเลยก็คือ Day cream นะคะ หรือว่าครีมบำรุงผิวหน้าตอนกลางวัน ครีมชนิดนี้เนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของการบำรุง แล้วก็ปกป้องผิวจากสารเคมีรวมถึงพวกสารอนุมูลอิสระต่างๆ บางยี่ห้อเนี่ยอาจจะใส่สารกันแดดเข้ามา หรือว่าใส่สารเข้ามาเพื่อปรับให้ใบหน้าเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้น ครีมชนิดนี้นะคะ ไม่ควรจะเหนียวแล้วก็เหนอะหนะจนเกินไป คือถ้าใช้แล้วปรับให้ผิวเรียบเนียนขึ้นเลยหลังจากที่ทาเนี่ยก็จะดี เพราะว่ามันจะทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้นด้วย ส่วนไนท์ครีมหรือว่า night serum เนี่ยนะคะ ครีมชนิดนี้จะเน้นไปที่เรื่องของการบำรุงเป็นหลัก เขามักจะมีสารออกฤทธิ์ที่เน้นไปที่เรื่องของการซ่อมแซมผิวที่เราใช้งานหนักมาทั้งวัน และมักจะช่วยในเรื่องของการต้านริ้วรอย แล้วก็ให้ผิวชุ่มชื้นเนี่ยมากเป็นพิเศษ ดังนั้นไนท์ครีมหรือว่า night serum เนี่ยค่ะ ตัวครีมก็มักจะมีความเข้มข้นนะมากกว่าตัว เดย์ครีมนะคะ แต่ว่า เดย์ครีมแล้วก็ไนท์ครีมส่วนใหญ่ราคาก็จะแอบแรงพอสมควรเลยเนาะ วันนี้หม่องก็เลยจะมาแนะนำ เดย์ครีมแล้วก็ night serum ของแบรนด์ KA นะคะ ที่ถูกและดีนะ เขามีทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลย ตัวแรกนะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะ KA White Clear Cream นะ เขาก็เป็น Day Cream นะคะ เดี๋ยวหมองแกะให้ดูข้างใน ตัวหลอดก็จะเป็นสีขาวแดงแบบนี้ค่ะ สูตรนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาชูสารหลักๆอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ ตัวแรกก็คือเคอร์คูไวท์หรือว่าสารสกัดขมิ้นชันบริสุทธิ์ ถือว่าเป็นตัวเด็ดในการดูแลผิวตัวหนึ่งเลยนะคุณ เพราะว่าขมิ้นชันเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีมากนะคะ มีสารสำคัญที่ชื่อว่าเคอร์คูมินอยด์เป็นสารออกฤทธิ์ที่ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งแล้วก็มาช่วยชะลอวัยให้กับผิว จริงๆเขายังมีรายงานนะคะว่าเคอร์คูมินเนี่ยเป็นสารที่มีความสามารถในการรักษาสภาพผิวหลายอย่างนะทั้งลดการอักเสบของผิวนะ ลดการเกิดสิวอักเสบ แถมยังช่วยชะลอวัยลดเลือนริ้วรอยได้ด้วย เจ้าสารเคอร์คูมินที่อยู่ในนี้นะคะ จะไปช่วยเสริมสร้างเซลล์ผิวให้แข็งแรง แล้วก็ไปช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะ ต่อไปสารที่ 2 ก็คือตัวโทโคเฟอริลอะซิเตตนะคะ หรือว่าอนุพันธ์วิตามินอ e นะคะ ที่แบรนด์ดังๆเนี่ยเขานิยมจะนำมาใช้ เพื่อช่วยในการฟื้นฟูผิวทำให้โครงสร้างของผิวแข็งแรงเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ จริงๆ อนุพันธ์วิตามิน E ตัวนี้นะคะต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากด้วยนะคะลดการอักเสบของผิวก็ได้ ป้องกันการอักเสบของผิวก็ได้ ก็ส่งผลให้ผิวดูตึงใสขึ้น เขามีรายงานนะคะพบว่าวิตามิน E ในรูปแบบของโทโคเฟอริลอะซิเตตที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเนี่ยค่ะมีความเสถียรมากที่สุดนะนอกจากนี้นะคะในสูตร White Clear ลดริ้วรอยเนี่ยยังมีการนำนวัตกรรมที่ชื่อว่า Perfect Pro เนี่ยเข้ามาผสมผสานสารออกฤทธิ์2ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือ shea butter นะคะเป็นสารสกัดที่ได้จากเมล็ด shea nut นะเขาก็มีทั้งวิตามิน A D E K แล้วก็โปรตีนและธาตุต่างๆด้วย สามารถบำรุงผิวได้ถึงชั้นในได้ แล้วก็ยังช่วยฟื้นฟูผิวได้อีกด้วยนะคะ มี Witch Hazel Extract นะคะที่ได้จากต้น witch hazel ก็มาช่วยในการกระชับรูขุมขน เดี๋ยวมองให้ดูเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมเขาสีขาวนะ คือใช้แค่นิดเดียวเห็นไหมคะ ทาได้ทั่วแล้ว ค่อนข้างซึมไวนะ เกลี่ยง่ายนะคะ ทาแล้วรู้สึกสบายผิวนะคุณ ไม่เหนียวเหนอะหนะกลิ่นหอมเบาๆนะคะ ก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นผิวดี ที่สำคัญสูตรนี้เขามีสารที่ชื่อว่าไทเทเนียมไดออกไซด์นะคะคุณที่มาช่วยปรับผิวให้ดูขาวใสขึ้นระดับหนึ่งหลังจากที่ทาทันทีเลยคุณเห็นไหมคะว่าฝั่งที่ทากับฝั่งที่ไม่ทาเนี่ยสีก็จะต่างกันนะ ซึ่งหลังจากทาเนี่ยค่ะเขาก็จะช่วยปรับผิวให้เรียบเนียนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะแต่งหน้าง่ายขึ้น ผิวก็ดูขาวใสขึ้น คือบางคนสามารถต่อด้วยครีมกันแดดทาแป้งทาลิปอีกหน่อยก็จบได้เลย จริงๆเขามีแบบซองด้วยนะคะ ขนาด 8 กรัมนะราคา 10 บาท มองว่าราคาไม่แพงอ่ะสามารถไปหามาลองใช้ก่อนได้นะคะ หรือถ้าจะเป็นหลอดนี้ค่ะ ก็ขนาด 45 กรัม ราคา 129 บาทค่ะสำหรับหม่องสูตร White Clear ลดริ้วรอยของ KA เนี่ยใส่สารมาถือว่าโอเคนะสำหรับการเป็น day cream ที่ราคาร้อยนิดๆอ่ะสามารถเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวลดการระคายเคืองให้กับผิวได้ด้วย ถือว่าเป็น day cream ที่น่าลองอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะก็คือ ไนท์ครีม นะคะ KA White Night Serum นะ เดี๋ยวหม่องให้ดูหลอดข้างใน หลอดก็จะมีความคล้ายคลึงแหละแต่เนื่องจากว่าเขาเป็น night serum นะคะ สีก็จะออกแนวโทนแบบน้ำเงินแบบนี้ ตัว night cream เนี่ยเนื้อเป็นเซรั่มนะคะคุณก็เรียกว่า night serum นั่นแหละ ปกติถ้าเป็นครีมที่ทาตอนกลางคืนเขาก็เน้นไปที่เรื่องของการให้ความชุ่มชื้นใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อครีม เนื้อก็จะหนักผิวใช้แล้วค่อนข้างเหนอะหนะแต่เนื่องจากว่าสูตรนี้เป็นเซรั่มมองว่าว้าว เพราะว่าคนที่ผิวมันเนี่ยก็ใช้ได้ สูตรนี้ทางแบรนด์นะคะ ใส่สารที่เป็น active มาทั้งหมด 7 ตัวด้วยกัน สารตัวแรกก็คือ Curcuwhite นะคะ ก็เป็นสารสกัดจากขมิ้นชันบริสุทธิ์นะคะ ก็คือสารตัวเดียวกันที่อยู่ใน White Clear ลดริ้วรอย ที่เป็นสูตร day cream นะ ก็มาช่วยลดริ้วรอยต้านอนุมูลอิสระ สารตัวที่ 2 ก็คือไนอาซินาไมด์หรือว่าวิตามิน B3 นะเป็นที่รู้กันว่าเป็นตัวที่ไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิวช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้น สามารถทำให้กระฝ้าแลดูจางลงได้ สารตัวที่ 3 ก็จะเป็นตัววิตามิน E หรือว่าโทโคฟิริลซิเตตนะคะ ก็มาเน้นให้ผิวชุ่มชื้นลดเลือนริ้วรอย ข้อดีของเขาก็คือเวลาที่ทาแล้วตื่นมาตอนเช้าหน้าก็จะดูนิ่มดูอิ่มดูฟูขึ้นนะคะ นอกจากนี้ในสูตร Night Serum KA เนี่ยค่ะเขายังมีสารที่มาช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวอีกหลายตัวนะ ก็คือมีตัว Olive Hydro Derma Active นะเป็นกรดไขมันจากน้ำมันมะกอก จะเป็นตัวที่ช่วยแทรกซึมไปยังผิว เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ป้องกันการระเหยของน้ำออกจากผิวได้ มี shea butter มี biosaccharide gum one แล้วก็ยังมี witch hazel อีกตัวนะคะที่เป็นตัวมาช่วยกระชับรูขุมขนเดี๋ยวมองให้ดูเนื้อเซรั่มค่ะ เนื้อเซรั่มเขาสีขาวนะคะ เกลี่ยง่ายไม่เหนอะหนะผิวนะ แต่ว่าเขาจะไม่ปรับผิว bright up ผิวให้สว่างขึ้นเหมือนกับตัว day cream นะคะ เพราะว่าอันนี้จะเน้นไปในเรื่องของการที่ทาก่อนนอนแล้วก็ไม่อุดตันผิวเนี่ยค่ะ หลังทาผิวก็รู้สึกว่าแบบชุ่มชื้นค่อนข้างดีเลย กลิ่นหอมเบาๆนะ สูตรนี้เขาก็มีแบบซองด้วยนะคะ 10 กรัมราคา 15 บาท แต่ถ้าหลอดเนี้ยจะเป็นไซส์ 35 กรัมนะคะ ราคาก็ 129 บาทค่ะ มองว่าทั้ง2สูตรคือ KA White Clear Cream แล้วก็ KA White Night Serum เนี่ยค่ะ ตอบโจทย์ผิวได้ค่อนข้างครอบคลุม มองใช้มาประมาณ 1 อาทิตย์ละ ผิวดูสดใสขึ้นชุ่มชื้นขึ้นนะ ยิ่งเทียบกับราคาเนี่ยมองว่าเกินคุ้มเลยนะคะ ถือว่าถูกและดีจริงๆ ก็ใช้แล้วรู้สึกคุ้มเนาะ ก็เลยอยากบอกต่อนะคะสำหรับคุณที่สนใจเขามีแบบซองนะคะ ก็หาซื้อได้ที่แมคโคร เทสโก้โลตัส ที่ CJ ที่แม็กแวลูหรือถ้าเป็นแบบหลอดแบบนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ที่ Big C Tesco Lotus Beautrium Eve and Boy Foodland แล้วก็ที่เดอะมอลล์ค่ะ แต่ละห้างราคาก็จะขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นช่วงนั้นเนาะ ก็ลองไปสอยๆมาใช้ดูสำหรับคุณที่กำลังมองหาครีมบำรุงที่ตอบโจทย์ผิวนะ ถูกและดีนะคะ ใช้ตัวไหนอะไรยังไงอย่าลืมมาเม้าท์มอยกัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยาหม่องก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์แบบคนที่คุณรักสำหรับวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วนะคะ